หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอน พยัคฆ์ร้ายอัตตปือ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ ยี่สิบห้า พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินแต่สภาพในป่าทึบมืดลงแล้วแม้ยังไม่มืดสนิทจนรอบกายเปลี่ยนเป็นม่านสีดำสรรพสิ่งต่างๆมองเห็นเป็นเพียงเงาตะคุ่มตะคุ่มเกือบจำแนกไม่ออกว่าอันไหนเป็นเงาไม้ใหญ่เงาไม้พุ่มกิ่งก้านที่แผ่ขยายปกคลุมดินทอดทับไม้ล้มมีร่างของคนแอบกำบังอยู่หน่วยรบพิเศษกรีนแบเร่อเมริกันสิบสองคนโดยการนำของพันตรีคอลลินรวมทั้งสิ้นเป็นสิบสามฝังตัวเงียบเฝ้าจับตาดูเหล่าเวียดกงตามแผนและคำสั่งของหัวหน้าทีมโดยการแยกกำลังออกเป็นสองส่วนโดยหกคนของจ่าแซมทำหน้าที่เป็นตัวล่อดึงความสนใจเวียดกงให้ออกจากพื้นที่สำคัญทางด้านหลังตลอดระยะเวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมงที่ผ่านมาทุกคนยังเคร่งครัดต่อแนวทางปฏิบัติเวียดกงกลุ่มแล้วกลุ่มเล่าทั้งพวกเดิมพวกมาใหม่เดินผ่านหน้าไปจำนวนมากมายจนเป็นหน่วยขนาดใหญ่อเมริกันต้องคิดหนักในว่าเมื่อได้รับคำสั่งให้สังหารเวียดกงทั้งหมดนี้หรือเพียงบางส่วนก็ตามทีตนจะใช้แผนการรบอย่างไร ความมืดเข้าปกคลุมบริเวณการซุ่มนิ่งเงียบเริ่มผ่อนคลายอิริยาบถได้บ้างหลายๆคนขยับเนื้อตัวจัดท่านั่งท่านอนใหม่พันตรีคอลลินแจ้งวิทยุถึงจ่าแซมไปแล้วว่าแผนลวงหลังมืดคืนนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงขอเวลาตรวจสอบกับจ่าดาวเหนือสักครู่ นอสตาจากซาลูนเปลี่ยนโอเคซาลูนส่งข่าวได้เลยวันนี้ วี ซี เสริมกำลังหนึ่งร้อยห้าสิบคนอาวุธเตรียมอัตราศึกเข้าฝังตัวบริเวณชายป่าเตรียมเข้าเสริมชุดยี่สิบคนแรกนั้นคาดว่าคืนนี้มันต้องเผด็จศึกเราแน่คุณจะเอายังไงต่อว่ามาแน่นอนแน่นอนมันต้องเป็นแนวนี้อยู่แล้วซารูนแล้วคนของเราเป็นไงบ้างทุกคนปกติพร้อมรับแผนงานทุกรูปแบบแม้แต่สั่งให้ลุยข้าศึกเกือบสองร้อยคนอย่างนั้นน่ะเหรอชัวร์นอสตาไม่มีปัญหาอยู่แล้วโอเคถ้างั้นคอย ไม่มีอาการใดจากนักรบรับจ้างว่ารู้สึกร้อนหนาวหรือไหวหวั่นต่อข้าศึกจำนวนมากที่มากกว่าเกือบยี่สิบเท่านี้แม้แต่น้อยรับทราบข่าวเบื้องต้นจากทีมงานกรีนแบเร่แล้วสั่งให้รอคาดว่าคงหันไปปรึกษากับพันตรีโรเจอร์ก่อนตัดสินใจเสียงวิทยุขาดหายไปราวสิบนาทีสัญญาณเรียกฟรีสามครั้งก็ดังขึ้นนั่นคือการเรียกทีมงานแซลมอน โอเคนอสตาคุณว่ามาได้เลยให้ลุยหรือถอยหรือมีอย่างอื่นแปลกกว่านี้ผมยินดีรับทุกเรื่องใจเย็นซารูนใจเย็นเกือบสองร้อยคนชนะคืนใจร้อนมีหวังไปเมืองผีหน้าอดทนอีกนิดนะภารกิจใกล้ปิดฉากเต็มทนแล้วหรือว่าไม่อยากกลับไปใช้เงินคอมมิชชั่นก็บอกมาก็ได้ผมจะพยายามใจเย็นทั้งๆที่ไฟกำลังไหม้อยู่บนหัวกระบาลเนี่ยเสียงนักรบรับจ้างหัวเราะแทรกเข้ามาในวิทยุเบาๆพอได้ยินพันตรีอเมริกันพยายามระงับอารมณ์เพราะรู้อยู่แล้วว่าจ่าดาวเหนือมักหาทางผ่อนคลายความเครียดหรือรอให้สมองเกิดไอเดียขึ้นมาใหม่ด้วยการพูดโยกโยวกวนกับเพื่อนร่วมงานเสมอและก็ดูเหมือนว่าวิธีการแบบนี้จะได้ผลแทบทุกครั้งสร้างความประหลาดใจให้แก่ใครๆจนวุ่นไปหมด เช่นเดียวกันเมื่อเสียงวิทยุนักรบรับจ้างดังขึ้นไอเดียใหม่ก็เริ่มเผยออกมา โอเคซารุนชุดของคุณแค่ สิบสอง สิบสาม คนรับมือ วี ซี เกือบสองร้อยคนนี่ไม่ไหวหรอกนะผมว่าไหวนะนอสตาเพราะพันตรีคอลลินสวนทันควันด้วยความมั่นใจกำลังจะแจ้งเหตุผลแต่ยังไม่ทันได้พูดเสียงฝ่ายโน้นก็แทรกเสียก่อนเพราะอะไรโอเคนอสตาผมขอร่ายยาวเกี่ยวกับ วี ซี ชุดนี้ตั้งแต่เริ่มพลบค่ำให้คุณช่วยพิจารณาสักหน่อยชุดที่มาใหม่เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบคนเข้าสมทบชุดเดิมยี่สิบคนกับสองคนหัวหน้าเข้าไปสมทบชุดที่ประกบแซลมอนผมว่าต่อเลยนะหลังจากมืดแล้วน่ะ วี ซี จัดกลุ่มกลุ่มละสี่คนจากส่วนหลังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนลัดเลาะอ้อมชุดประกบแซลมอนซ้ายขวาวางตัวเป็นระยะระยะจากจุดวางตัวแซลมอนล้ำไปข้างหน้าคาดว่า วี ซี ตั้งใจวางดักตามเส้นทางที่ฝ่ายเราจะต้องเคลื่อนที่ต่อน่ะ เดี๋ยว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 ซาลูนเห็นกลุ่ม วี ซี ล้ำหน้าแซลมอนขึ้นไปวางตัวดักได้ยังไงในเมื่อซาลูนเองอยู่ห่างมาทางด้านหลังของกลุ่มใหญ่โถนอสตาผมไม่ได้นอนหลับนะผมก็มีการติดต่อกับแซลมอนตลอดเวลาแซลมอนนั่นแหละเป็นคนบอกผมเพราะเขาตรวจการเห็นกับตาโอเค I see งั้นไล่ยาวต่อเลยพันตรีคอลลินใจร้อนอยู่แล้วเพราะอยากสังหารเวียดกงกลุ่มนี้เสียเร็วๆแต่ครั้นมาถูกดึงรั้งเอาไว้จากคนใจเย็นเข้าก็ต้องชี้แจงสถานการณ์ก่อนถึงกับต้องถอนหายใจดังในวิทยุ โอเคนอสตาตอนนี้ วี ซี แยกหน่วยจรยุทธ์เป็นหน่วยละสี่คนเตรียมโอบชุดของแซลมอนทั้งซ้ายขวาข้างละสี่ชุดกับวางตัวเป็นแนวตรงขวางเส้นทางข้างหน้าอีกสามชุดขณะนี้เหลืออยู่กับกำลังส่วนใหญ่ด้านหลังประมาณร้อยกว่าคนคาดว่าชุดใหญ่นี่แหละจะทำหน้าที่เป็นส่วนโจมตีหลักอัดแซลมอนจากด้านหลังและให้พวกโอบกระหน่ำซ้ำรอบทิศทางอีกทีผมว่าคราวนี้ วี ซี เอาแน่นะนอสตาเพราะฉะนั้นคุณจะมัวใจเย็นอยู่ไม่ได้เราต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมและครองความได้เปรียบให้ได้ตั้งแต่แรก เอาล่ะงั้นเอางี้นะซาลูนผมปรึกษากับแซมสันแล้วเราสองคนเห็นพ้องกันว่าถ้าขืนมัวมุ่งแต่ วี ซี แค่ร้อยกว่าคนเนี่ยเราคงได้เพียงเท่านี้ในขณะที่ภารกิจหลักยังอยู่กับยุทธพงศ์โน่นเราได้ค่าศึกส่วนนี้แต่เราต้องเสียส่วนนั้นซาลูนคิดว่าผมควรเลือกตัดสินใจยังไง พันตรีคอลลินเงียบเสียงลงทันทีใจที่เคยร้อนเกิดอาการวูบวาบเหมือนถูกลาดด้วยน้ำแข็งภาพสถานการณ์สองด้านปรากฏขึ้นในความรู้สึกแล้วชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบความสำคัญทันทีความที่ตัวเองมีตำแหน่งเป็นถึงผู้ช่วยนายทหารยุทธการแห่งกองกำลังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมองภาพสมรภูมิรบให้กว้างไกลกว่าที่เห็นด้วยสายตาขณะนี้ โอเคนอสตางั้นคุณสั่งการมาเลยทุกอย่างเอาตามที่คุณกับแซมสันตัดสินใจนั่นแหละ จ่าดาวเหนือเองก็ใช่ว่าไม่รู้สึกร้อนหนาวอย่างที่ใครๆคิดยามนี้สถานการณ์รบของฝ่ายเวียดกงกำลังหนุนเนื่องเข้าหาอย่างรุนแรงยอมรับเลยว่าเวียดกงกองพลทหารราบที่หกร้อยสิบสองนี้เก่งสามารถอ่านเกมการรบของฝ่ายตรงข้ามและดำเนินกลยุทธ์ตอบโต้ได้อย่างถูกต้องฝ่ายอเมริกันใช้แผนลวงฝ่ายเวียดกงก็ใช้แผนลวงด้วยฝ่ายอเมริกันปฏิบัติการแบบซ้อนแผนฝ่ายเวียดกงกลับซ้อนแผนอีกชั้นหนึ่งต่างฝ่ายต่างคุมเชิงใครมีไม้ตายอะไรยังอุบเงียบไม่เผยไต๋ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้รอเวลาสุดท้ายเมื่อวาระแห่งฉากการรบมาถึงเมื่อนั้นการรบขั้นแตกหักชนิดม้วนเดียวจบจึงจะเริ่มขึ้น นักรบรับจ้างพยายามทบทวนแผนการตั้งแต่คิดการไว้ครั้งแรกกับความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ที่ดำเนินมาตามระยะเวลาอย่างพินิจพิเคราะห์ เกมครั้งนี้ต่างจากครั้งก่อนๆหลายอย่างหลายประการ หนึ่ง ไม่เคยปล่อยให้ข้าศึกทำการก่อติดเป็นระยะเวลายาวนานขนาดนี้ สอง ไม่เคยเข้าปฏิบัติการต่อสองเป้าหมายในเวลาเดียวกันแต่มักปฏิบัติการทีละเป้าหมายแล้วค่อยๆขยายผลไปหาเป้าหมายต่างๆตามลำดับ สาม ไม่เคยทำการรบแบบตั้งรับโดยเปิดโอกาสให้ข้าศึกทำการโอบล้อมรอบทิศทางได้ สี่ ไม่เคยพบข้าศึกเวียดกงดักกงปฏิบัติการอย่างใจเย็นเช่นนี้ ห้า ไม่เคยขาดแคลนข่าวสารความเคลื่อนไหวของข้าศึกโดยเฉพาะข่าวดักฟังสั่งการทางวิทยุ และ หก ไม่เคยห่างไกลจากการสนับสนุนของหน่วยเหนือชนิดที่ทุกอย่างต้องรอเวลาไม่น้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมง เหล่านี้คือข้อจำกัดที่ทำให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษไม่สามารถดำเนินการรบได้ตามแผนหลายอย่างต้องตัดออกไปจากข้อควรคำนึงจนกลายเป็นจุดอ่อนแล้วยอมตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบข้าศึกซึ่งหากคิดจะทำการรบต่อแล้วก็ต้องจำยอมหรือหาข้อชดเชยอย่างอื่นเข้ามาทดแทนหาไม่แล้วหนทางเลือกซึ่งไม่ใช่ชัยชนะอย่างเด็ดขาดยังหมายถึงความล้มเหลวในภารกิจและตามมาด้วยความตายที่หน่วยปฏิบัติการไม่อาจหลีกเลี่ยงจะต้องเกิดขึ้น จ่าดาวเหนือเว้นระยะระงับวิทยุกับพันตรีคอลลินไปนานเท่าไหร่สุดจะจำได้เขากำลังจ้องมองพันตรีโรเจอร์ที่ทำการติดต่อวิทยุกับหน่วยงานใหม่ไม่ทราบผ่านเครื่องช่วยถ่ายทอดบนเครื่องแบ็คเรย์ซึ่งมาทำหน้าที่ตามเวลา กระทั่งเสียงเรียกจากพันตรีคอลลินดังขึ้น นอสตาจากซาลูนทำไมเงียบนานนักโอเคซาลูนกำลังติดข่ายแบ็คเรย์อยู่คงมีข่าวสำคัญไม่เป็นไรแซมสันดำเนินการเรื่องนี้แล้วทางคุณมีอะไรว่ามาเลยเฮ้ยทำไมคุณถามว่ามีอะไรอีกล่ะในเมื่อโอเคโอเคผมรู้แล้วตอนนี้ฝ่ายเรายังปกปิดที่ตั้งตำแหน่งวางตัวดีอยู่ใช่ไหมใช่ฝ่ายเราปกปิดตำแหน่งวางตัวดีอยู่ชุดของผมนะส่วนของแซลมอนนั้นเราจงใจเปิดเผยไง เอางั้นงี้ซาลูนสั่งแซลมอนให้หาทางเล็ดลอดออกจากวงล้อม วี ซี แล้วกลับเข้ามาสมทบกับชุดของคุณมีทางทำได้ไหม ทำได้แต่ผมอยากรู้คุณมีความมุ่งหมายอะไรมีแน่แต่ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้นี่เพียงขั้นเตรียมการเท่านั้นหมายความว่าให้ทีมของผมประกบ วี ซี ต่อไปใช่ไหมถูกต้องเราอาจสลัด วี ซี กลุ่มนี้แล้วเข้าหาเป้าหมายใหม่ก็ได้เพราะฉะนั้นขอให้ซาลูนเตรียมการไว้สองอย่าง หนึ่ง เตรียมสังหาร วี ซี กลุ่มนี้กับสอง เตรียมสลัดการแกะรอยโอเคไหมแน่นอนนอสตาไม่โอเคก็ต้องโอเคเพราะไม่มีทางเลือกอย่างอื่นแล้วนี่แล้วคุณว่าไงก็ไม่ว่าไงหรอกโอเคซาลูนผมขอเวลาเช็คข่าวใหม่กับแซมสันก่อนแล้วจึงจะเช็คกับยุทธพงศ์อีกครั้งเชื่อว่าในครึ่งชั่วโมงนี้หรือทันทีที่แซลมอนหลุดออกมาจากเป้าหมายเกาะติดได้งานขั้นต่อไปคงเริ่มกันทันทีเป็นไงมะเร็งกินอารมณ์หรือยังคุณจะบ้าหรือไงนอสตาไม่ใช่มะเร็งหรอกไอ้แก้ววีซีพวกนี้ต่างหากที่มันกำลังกินผมอยู่งั้นก็แล้วไปทีแรกนึกว่าเป็นผมหรือไม่ก็จ่าแซมซะอีก คุณน่ะไม่ใช่มะเร็งหรอกแต่เป็นไวรัสต่างหากเชื้อมะเร็งยังพอตรวจพบได้แต่ไวรัสอย่างคุณน่ะต้องตายแล้วถึงจะพบระหว่างเพาะเชื้อเนี่ยไม่มีอาการอะไรหรอกนอกจากหงุดหงิดหงุดหงิดอยากฆ่าคนฝ่ายเดียวกันเท่านั้นแหละคิดว่าถ้ารอดตายกลับไปคงต้องไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดสักทีแล้วแล้วคุณเราเป็นอย่างผมบ้างไหมอ๋อไม่เลยซาลูนผมสบายดีทุกอย่างเพราะอย่างน้อยก็รู้ไม่มีกระสุน วี ซี คอยจ่อกระบาลอยู่ตอนนี้ก็ได้แต่เตรียมการเรื่องถอนตัวจากพื้นที่ไว้พร้อมแล้ว เชียสผมไม่เห็นสนุกเหมือนอย่างคุณว่าเลยโอเค standby ชักรำคาญว่ะพันตรีคอลินขอระงับวิทยุเอาดื้อๆเพราะรู้ดีว่าขืนพูดอะไรต่อไปก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นนอกจากได้ผ่อนคลายอารมณ์ยามสถานการณ์ใกล้ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายก่อนถึงจุดไคลแม็กซ์ของการรบขั้นแตกหักเท่านั้นและจากวิทยุถึงจ่าดาวเหนือเราหันกลับมาสั่งการจ่าแซมเรื่องให้หาทางถอนตัวหลบหลีกหนีจากการถูกเฝ้าเกาะของเวียดกงกลับเข้ามาสมทบกับชุดของตนซึ่งกลยุทธ์ข้อนี้ไม่มีปัญหายุ่งยากแม้แต่น้อยเมื่อช่องว่างระหว่างชุดประกบโอบล้อมของเวียดกงแต่ละชุดห่างกันเกือบร้อยเมตรหน่วยรบพิเศษกรีนแบเร่สามารถมองเห็นในความมืดได้จึงสามารถเร้นกายใช้ความเงียบแฝงไปตามแนวไม้พุ่มเตี้ยทั้งหมดเดินเรียงตามลำดับเป็นแถวตอนทิ้งช่วงห่างกันไม่มากนักบนพื้นที่ภูมิประเทศที่ตรวจการไว้อย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมมาก่อนตลอดทั้งวันนั้นใช้เวลาไม่นานก็หลุดออกมาจากแนววงล้อมสำเร็จจ่าดาวเหนือหัวเราะเบาๆสมองได้รับการคลายเครียดลงบ้างหันมาหาพันตรีโรเจอร์ที่เพิ่งสั่ง standby วิทยุกับนักบิน มีข่าวอะไรเหรอครับเมเจอร์ โอเคข่าวแรกคืนนี้ทั้งคืนตลอดถึงวันพรุ่งนี้แล้วก็ต่อๆไปด้วยจนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจเครื่องบิน ยู เจ็ด แบ็กเลจะมาบินเป็นหน่วยสนับสนุนทั้งช่วยถ่ายทอดคลื่นวิทยุกับช่วยรายงานข่าวที่ตรวจการพบข่าวที่สองหน่วยลาดตระเวนไวท์แคททหารอเมริกันผสมทหารเวียดนามใต้ยี่สิบสี่คนเข้ามาในพื้นที่นี้แล้วขณะนี้ฝังตัวอยู่ทางเหนือของยุทธพงศ์ห่างไปราวยี่สิบห้ากิโลเมตรพวกเขาตรวจพบเส้นทางลำเลียงอาวุธที่พุ่งตรงเข้าหาจุดฝังตัวของยุทธพงศ์พบร่องรอยการลำเลียงอาวุธด้วยเรื่องที่สามกำลังทหารราวหนึ่งกองพันตามคำร้องขอของเราตอนนี้ standby รอคำสั่งเคลื่อนกำลังอยู่ที่อุบลแอร์เบสพร้อมด้วยซีนุกหกเครื่องเรื่องที่สี่ขณะนี้เครื่องบินโจมตีเพื่อการสนับสนุนทางอากาศเตรียมพร้อมสามารถ on target ได้ภายในเวลาไม่เกินสิบห้านาทีและก็เรื่องที่ห้าอันนี้สำคัญมากฝ่ายข่าวในไส้งอนตรวจสอบแน่นอนแล้วว่าเวียดนามเหนือกำลังลำเลียงจรวดระยะยิงปานกลาง เอส เอส สอง จำนวนหนึ่งเข้ามาเตรียมไว้ในเขตแขวงอัตตปือเพื่อจะใช้ทำการยิงใส่กรุงไส้งอนในการรุกใหญ่หน้าแล้งข่าวนี้ไม่ได้แจ้งหรอกนะว่าขบวนจรวด เอส เอส สอง ขบวนนี้คือขบวนยานยนต์ที่ไม่ใช่ยานยนต์ตามข่าวของแบ็กเลย์หรือไม่และนี่คือสาเหตุใหญ่ที่กองกำลังไส้งอนต้องขอให้แบ็กเลย์ทำการบินตรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยโอเคงั้นผมขอเวลาตรวจสอบกับยุทธพงศ์ก่อน